นี่ค่ะพี่น้อง เต็มเลย งามมากๆ อันนี้เนี่ยเรารอให้มันโตนะคะ ที่รู้บอกว่าหนุนไหมหนุนเต็มเลย ยุบอกว่าจะปล่อยไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็นี่เลย ดอกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ตะกร้าเต็มแล้วนะคะ ตะกร้าเต็มแล้ว เก็บไปตรงนี้ก่อน ตะกร้าเต็มพี่น้อง เอาตะกร้ามาน้อยจัด จริงๆมันอยู่ในรถอีกใบหนึ่งอะแต่ขี้เกียจไม่เอา ต้องรีบเก็บนะคะ เพราะว่า ฝนมันตก ฝนมันตก นี่ยังไม่ได้เข้าป่าอื่นเลยนะ อันนี้เป็นป่าที่ ไม่ค่อยได้เข้ามาเนาะตรงนี้ มัวแต่ไปเข้าป่าที่มัน ใกล้ๆบ้านน่ะ นี่ค่ะ เห็ดดำ เห็ดดำ อาชีพเสริมนะคะ เก็บขาย เก็บกิน โอ้โห ว้าวว้าวว้าว อีก เดี๋ยวยุจะตัดขามันทีหลังเนาะ นี่สวยงาม สวยงาม รีบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืด ถ้ามันมืดเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็น นี่ สวยเลย นี่อีก นี่ สวยจริง งามจริง งามจริงๆ ตรงไหนอีกนะ มา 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 ตามมา ตามมา นี่ค่ะ นี่ มันจะแก่อยู่แล้วนี่ นี่ งาม โอ้ย เต็มเลยตรงนี้ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าเห็ด Trattkantarell นะคะ หรือว่าคนไทยก็จะชอบเรียกเห็ดดำ หรือไม่ก็บางคนก็จะเรียกเห็ดขาส้มอะไรเงี้ย แล้วแต่ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ มันสะเด็ดน้ำฝนเนาะ เพราะว่าฝนมันตกไปสักพักแล้วนะคะ ก็เลยลองเข้ามาเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้นะคะ นู่นเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปตัดขาที่บ้านนะคะ มีลูกค้ารออยู่เนาะ นี่ เต็มเลยพี่น้อง นี่เป็นกระจุกเลยเห็นไหม เป็นกระจุกกระจุกเลย นี่ ว้าว เด็ดกองไว้ก่อนละกัน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปใส่ตะแกรงที่มันมีรูระบายนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเน่า เพราะว่าตรงที่มันโดนฝน มากๆเนี่ย มันจะช้ำนะคะ หญ้า ถอนไม่แบบพิธีรีตองเลยนะ นี่ไม่รีบค่ะ เพราะตอนนี้มันเย็นเนาะ อยู่เลิกงานแล้วก็ มาเก็บนะคะ เราเลิกงานสลุตยปะ โอกทินสกูเกิลพรกสวาม เต็มแล้วค่ะตะกร้า เอายังไงเดี๋ยวทีนี้ สงสัยจะต้อง เก็บเอาไว้ก่อน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นกลุ่มๆเลยนะคะ นี่แหละเก็บประมาณนี้ กำลังต้มแกงจืดเลย สวย นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราเอาปล่อยไว้อีกนิดนึงก็ได้นะคะ อีกประมาณ 3-4 วันค่อยเข้ามาดูใหม่ก็ได้ แต่วันนี้เราจะเก็บเอาไปทำแกงจืดเนาะ ชอบแบบเนี้ย นี่ค่ะ 2 ต้น 2 ดอก 2 ดอก อุ้ย ตรงนู้นมีเป็นกลุ่มๆเลย นี่ อุ้ย อ๋อ มันเห็น มันถ้าเกิดเราไม่สังเกตเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะ ว่ามันมีเห็ดอะ ยาวเลย โอ้ นี่ค่ะ นี่ด้วย มันได้ฝนเนาะ มันก็จะงามเร็วนะคะ จากเมื่อมาดูเมื่อประมาณ2 วันที่แล้วเนี่ย ต้นมันใหญ่มากเลย เดี๋ยวยุก็จะตัดขาทีหลังนะคะ ดอกกำลังกรอบๆ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยนะคะ ฝนตกมา 2-3 วันแล้ว ดอกเล็กๆเราปล่อยไว้ก่อน นี่เอาแต่ดอกที่มันใหญ่ๆไปเนาะ อุ้ยตรงโน้นนู่น นู่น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  นี่ค่ะ อุ้ยตะกร้าเต็มพี่น้อง <laughs> งก ดันเอาตะกร้ามาผิดใบ ตะกร้าอีกลูกหนึ่งมันอยู่ในรถนะคะ นี่ งามจริงๆ นี่เก็บต้องค่อยๆเก็บนะคะ เพราะว่า มันกรอบอยู่เนาะ เดี๋ยวขามันหัก เดี๋ยวขามันจะหัก อุ๊ย เละเลย เดี๋ยวตัดขานะคะ นี่ดอกนี้อย่างงามเลย อย่างงาม ขายาวๆนี่ โอ้โห นี่ใกล้ถนนแล้วนะคะ เราเก็บใกล้ถนน อุ้ยมันอยู่ข้างในนู้นเต็มเลย นี่ นี่ค่ะ งก เอาตะกร้าไหนใส่ละทีนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ คล้ายๆว่า เห็นอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ อาจจะเวียนหัวกันหน่อยนะคะคลิปนี้ สวยเลย มันอยู่ปนกับหญ้าเนาะ มันมองเห็น ไม่ชัดอ่ะ นี่ค่ะ นี่ยังมีอีก อันนี้เดี๋ยวยุจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า มันค่ำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เต็มตะกร้าเรียบร้อยนะคะ วันนี้ตะกร้ามาผิดใบเนาะ เมื่อวานตะกร้าลูกใหญ่มาไม่เต็มสักที <laughs> วันนี้ตะกร้าลูกเล็กมาเต็มเร็วนะคะ วันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวยงาม